สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เจ๊เกียวจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับต้นไม้ที่มีดอกสวยงามชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทนแดดและไม่ต้องการน้ำเยอะ นั่นคือ ดอกเฟื่องฟ้านั่นเอง หรือต้นเฟื่องฟ้านะคะ ที่เราเห็นกันอยู่นี่ดอกสวยสดงดงามมากทีเดียวค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ดอกเฟื่องฟ้าหรือดอกกระดาษนะคะ จัดเป็นไม้ยืนต้นประเภทพุ่มกึ่งเลื้อยค่ะ จะปลูกลงกระถางก็ได้หรือลงดินก็ดี ส่วนมากแล้วจะมักนิยมใช้ทำเป็นซุ้มรั้วกันค่ะ เพื่อความสวยงาม แถมเป็นรั้วรอบขอบชิดได้อีกด้วย ดอกกระดาษนะคะมีหลายสีหลายพันธุ์ แต่ที่เรามักนิยมปลูกกันนั้นจะเป็นสีบานเย็นซะส่วนใหญ่ค่ะ มีหลายสีมากมายเลย เช่นสีขาว สีเหลือง และสีม่วง ที่เจ๊เกียวนำมาเสนอเพื่อนๆ นี่คือดอกสีชมพูบานเย็นซึ่งสวยมาก เป็นที่น่าแปลกนะคะ ปลูกอยู่ริมถนน เห็นไหมคะ ความสวยสดงดงามเมื่อต้องแดด เพื่อนๆลองชมดูสิคะ สวยงามมากทีเดียว และนอกจากนี้นะคะ ดอกเฟื่องฟ้า ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ทำเป็นอาหารได้ โดยนำดอกนะคะไปชุบแป้งทอด จิ้มน้ำพริกอร่อยกันไปเลยล่ะค่ะ ดอกเฟื่องฟ้ามีต้นกำเนิดมาจากฝรั่งเศสนะคะ และลามมาถึงยุโรปและอเมริกาตอนเหนือ จนมาถึงแถบเอเชียทุกวันนี้ ด้วยส่วนสัตว์นะคะที่สามารถทำเป็นซุ้มรั้วได้ จะสังเกตได้ชัดว่าลำต้นมีหนาม จึงนำมาประยุกต์ใช้เป็นซุ้มรั้วกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ เจ๊เกียวถ่ายริมถนนค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ เราสามารถปรับแต่งได้นะคะ เพราะว่าดอกเฟื่องฟ้าเป็นพืชไม้เลื้อยค่ะ จากคุณสมบัติข้างต้นนี้นะคะ เจ๊เกียวนำเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้ชมกันค่ะ คุณประโยชน์มากมายแบบนี้ไปหามาปลูกกันเลยนะคะ สวยสดงดงามเมื่อต้องแสง ขอขอบคุณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะ และหวังว่าเพื่อนๆคงดูแลสุขภาพและอนามัยที่ดีนะคะ ออกนอกบ้านอย่าลืมพกแมสนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ